วัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับ คันนี้กระบะโตโยต้ารีโว4ประตูครับผม ใส่หลังคารุ่นยอดนิยมรุ่นซีรีส์5ทรงดีไซน์สปอร์ตสวยๆครับผมงานตรงรูปเข้ารูป สวยงาม ด้านในก็รีโวครับ อีกคันกำลังติดตั้งเหมือนกัน สายออฟโรดพาชมภายในคันนี้ครับ ด้านบนไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋ง ภายในติดตั้งไม่เจาะตัวถังรถเหมือนเดิมครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมมีสินค้าทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อ คันนี้ป้ายแดงเลยส่งงานสวยๆอีกคันครับ